เนื่องด้วยเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะ เป็นวันเกิดของเราเอง เราก็มีความคิดว่าอยากจะใช้เวลากับลูกนะคะ เพราะว่ามันเป็นวันดีๆอะไรประมาณนี้ มันตรงกับวันจันทร์จริงๆเด็กน้อยเนี่ยจะต้องไปโรงเรียน แต่ว่าแม่ก็มีความคิดว่าเออให้ลูกอยู่โรงเรียนไหม ก็เลยถามความสมัครใจของลูกนะ ถามว่าวันนี้เธอจะไปโรงเรียนหรือเธอจะอยู่บ้าน อ้าว ก็บอกว่าอยู่บ้าน ถามอีกกี่รอบก็บอกว่าอยู่บ้านโอเค แม่ก็เลยลงในระบบเลยว่า วันนี้รีเวียนหยุดโรงเรียนนะ ทั้งวัน คราวนี้ <laughs> พอลงในระบบเรียบร้อยแล้ว นางไปหาเสื้อผ้า แล้วบอกว่า แม่ฉันจะไปโรงเรียน เอาก็บ่ทันแล้วเด้อลูก เพราะว่าลงไปในระบบแล้วไง มันก็แก้ไม่ได้แล้ว สรุปรีเวียก็เลยอยู่บ้านกับมาม่านะวันเนี้ย จริงๆก็ไม่มี plan อะไรหรอก เราก็เออเดี๋ยวพาเด็กน้อยไปเล่นสนามเด็กเล่นอยู่ใกล้บ้านแต่ดูแล้วก็เล่นคนเดียวแล้วก็ดูน่าเบื่อนะ แล้วก็นางก็มีพลังเหลือเยอะมาก แม่ก็เลยมีความคิดว่าเออปุบปับทัวร์นะ พาเด็กน้อยขึ้นรถไฟไปเที่ยวเมืองใกล้ๆอ่ะ เป็นเมืองชายทะเลนะ แล้วเด็กน้อยอ่ะเขาก็อยากจะนั่งรถไฟ นั่งรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเออไปใกล้ๆก็ได้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบนรถไฟนะคะบนรถไฟเนี่ยคือจะต้องเอาขนมมากินตลอดเลย เพราะว่าเราต่อรถไฟสองต่อเนาะก็ไม่ไกลมาก ระยะสั้นๆนางก็จะเอาขนมออกมากินอย่างนี้เลย บรรยากาศวันนี้ก็มีแดดนะตอนเช้า ช่วงที่เราออกไปก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง ตื่นตาตื่นใจค่ะ ชอบนั่งรถไฟ รถเมล์อะไรอย่างเงี้ย บอกว่าไม่เอารถยนต์ไปเด้อว่าซั่น อันนี้ก็จะเป็นเมืองลมมานะ เป็นเมืองที่เป็นท่าเรือแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรชายทะเลด้วยนะ สำหรับหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมาเล่นน้ำทะเลกัน แล้วก็มาหาอะไรกินอยู่ร้านเป็นร้านไทย แล้วก็กิน fish and chips แล้วก็เด็กน้อยกินไก่ ตอนนั้นเหลือข้าวนกมันก็เลยมากินเนาะ อันนี้ก็อย่างว่าแหละเป็นเมืองท่าเรือก็มาเดินดูเรือนะ เรือก็น่าจะราคาแพงอยู่ ไม่มีโอกาสได้ขึ้นกับเขาหรอก <laughs> หรือว่าเป็นเจ้าของเนาะ ราคามันสูงค่ะ อันนี้ก็จะเดินไปซื้อไอติมกัน จริงๆเดินไปตรงนู้นแล้วแหละ แล้วมันไม่เปิด แม่ก็เลยพาเด็กน้อยกินไอติม แล้วก็ไปเดินดูทะเล ตรงนี้เขาก็กำลังปรับปรุงเนาะ จนถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสาม เดือนมิถุนายน เขาก็จะมาเกตดินเกตทรายละมั้ง ก็เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะ ตรงเนี้ย เขาก็จะมาอาบน้ำอะไรเล่นน้ำทะเลกันเยอะเลยนะ ช่วงหน้าร้อนคนก็จะเต็มไปหมดเลย ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเขาเนาะ ทะเลบ้านเขาก็ประมาณนี้นะ น้ำก็ยังเย็นอยู่ แต่หน้าร้อนนี้เราก็จะไปเมืองไทยกันนะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำทะเลที่เมืองไทยก็ได้เนาะ